คะ
ครับคุณพึ่งนภาครับบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ที่หอประชุมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงบ่ายวันนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีผู้สมัครและมีความคึกคักลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายของการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถึงแม้ว่าในช่วงเช้าผู้สมัครบางส่วนจะติดขัดปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของการกรอกข้อมูลลงในระบบรวมไปถึงมีผู้สมัครบางคนมีปัญหาเอกสารไม่ครบแต่ก็สามารถมายื่นใหม่ได้หากเอกสารมีความพร้อม สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ผู้สมัครส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเกษตรกรต่างจากช่วงเช้าที่มีอดีตเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาสมัครจำนวนมากนะครับและคาดว่าผู้สมัครจะเริ่มทยอยมาตลอดทั้งวันรวมไปถึงอาจใช้ช่วงเวลาวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่เป็นวันหยุดในการเดินทางมาสมัครครับ
ยอมรับนะครับจากข้อมูล ที่มีผู้ติดต่อรับใบสมัครนะครับ สองร้อยกว่าท่านนะครับ ในส่วนของวันรับสมัครคาดว่าน่าจะเฉลี่ยมากันครับ น่าจะเป็นฤกษ์สะดวกของแต่ละท่านมากกว่านะครับ อันนี้ที่คาดการไว้นะครับทางเราก็เลยเตรียมความพร้อมไว้เก้าอี้ถึงร้อยตัวเพื่อรองรับว่าวันหนึ่งมีคนรับสมัครถึงร้อยคนนะครับ
ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ขอรับใบสมัครใน ยี่สิบห้า อำเภอรวม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน โดยในอำเภอแม่ริมมีผู้ขอมากที่สุดนะครับ จำนวน สองร้อยสิบสี่ คนรองลงมาคืออำเภอเมือง สองร้อยหนึ่ง คนครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเท่าช่วงเช้านะครับแต่ช่วงบ่ายก็มีผู้สมัครจำนวนบางส่วนครับเดินทางเข้ามาอย่างประปรายก็จะเห็นได้จากบรรยากาศที่ผ่านมานะครับซึ่งและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในช่วงบ่ายของวันนี้ครับคุณพึ่งนภาครับ
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ